Treinta segundos. Dale, Daigo, dale, Daigo, dale. Bien, Alan, dale, dale, que termina. Dale, dale. Otra vez.
富永さんからあのガヤがない方がいいって言って、いっかいのテレビがいいって言ってるんですけど、暗いかも、多分せんでも暗いかもしれないから、ちょっとがもし来るかもしれない。
Bien, Jason. Rápido, arriba, rápido. Sigue. Al otro lado. Bien, Alan, bien. Dale, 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 dale. Bien. Buena, Choro. Dale. Bien, Aldo, bien. ¡Ah! Dale, Jason, dale, Taca, dale. Dale, que la última, dale.
どこに
Solo, un poquito más de ganas, vamos.
ゆうちゃん
Vamos, Ace, no la pierdas. Hay que correr los demás.
เป็นไงบ้างครับซ้อมวันแรก
ก็ เหนื่อยครับ แล้วก็เป็นตื่นเต้น แล้วก็ต้องการปรับตัว ในการใช้ภาษาอีกอีกเยอะพอสมควร
เข้าใจเขาไหมวันนี้
ก็เข้าใจบ้างครับถ้าถ้าเขาพูดถ้ามีคนแปลอังกฤษมาให้หน่อยอะไรเงี้ยสองจังหวะฟรีสไตล์หรือว่าเล่นแบบไหนที่ที่เขาแปลอังกฤษมาก็ก็พอเข้าใจแต่ถ้าญี่ปุ่นนี่ไม่เข้าใจ
แล้ววันนี้การซ้อมวันแรกรู้สึกไงบ้างระหว่างเลเวลของเราในการเล่น
เอ่อเขา speed บอลเร็วเร็วมากแล้วก็แข็งแรงก็เข้าเข้าถึงตัวมันจะมีเวลาคิดได้น้อยมากอืมก็ก็ก็ต้อง ปรับตัวจากที่ไทยเยอะเยอะ
และบอล position ระหว่างที่เราฝึกซ้อมที่นู่นกับการมามาซ้อมที่นี่ต่างกันตรงไหนครับเนาะ
ก็คือที่นี่จะจะจะดู เร็วเป็นบอลที่เร็วกว่าเป็นระบบกว่าสู้กันด้วยด้วย เขาเรียกว่าไหวพริบมากกว่าที่ไทยที่ไทยบางบาง บางทีจะเป็นบอลช้าลงบอลบอลแท็กติกบอลอะไรอย่างนี้หน่อยแต่ที่นี่คือเร็ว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 ใส่กันเลย
แล้ว โค้ชหรือมีเพื่อนร่วมทีมได้แนะนำอะไรบ้างไหม
ก็โค้ชนี่ยังไม่ได้คุยกันเลยแต่แต่เพื่อนร่วมทีมก็มีก็มีเล่นบ้างครับแบบสวสวัสดีครับพูดไทยอะไรเงี้ย ก็แต่แต่ก็ยังเรื่องบอลก็ยังยังไม่ได้
อืม
ปรึกษาอะไรเท่าไหร่
แล้วหลังเกมมีผู้ช่วยมาเดินมาคุยด้วยเขาเขาพูดว่าอะไรบ้าง
เขาก็แนะแนะนำเรื่องเรื่องการใช้ล่ามอะไรเงี้ยฮะแบบว่าไม่ไม่ไม่อยากให้ล่ามลงไปในสนามเยอะ เพราะว่ามันมันจะทำให้แบบ แบบไปยุ่งในส่วนของโค้ชเกินไปอะไรเงี้ยโค้ชเขาอาจจะ ไม่ชอบอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะแบบช่วยแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ให้ผมเองในสนามอะไรเงี้ย